สวัสดีครับ
สวัสดีครับพบกับเราสองคนในรายการ
The Rhythm
เพราะจังหวะคือชีวิต
ช่วงนี้ทำไมเราสลับกันพูดจัง
จะได้โดดเด่นพอกันบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวทะเลาะกันวงแตกเหมือนบางวงอีก
ได้ อะไร เยี่ยมมากๆเลยโอเคนะครับ
ยิ่งช่วงนี้รายการเราเป็นประเด็นด้วยว่า
โอ้
ชอบยุให้เขาแตกวงกัน
ช่วง กระแสดีเขาเรียกว่ามาชี้แจงพี่ไม่ได้การยุเขาเรียกว่ามาชี้แจง
เออ บางคนคอมเมนต์เข้ามาว่านะ
อ่ามัน
สองพิธีกรทำไมมันช่างยุช่าง
ไม่เรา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 ทำหน้าที่สื่อมวลชนนะในการที่บางคนเขาอยากชี้แจงก็พูดไป
เออ อ่า
อ่ะจ้างมันมาละไม่ในในในที่ผ่านมานี้เราจำได้ว่า
ช่างมัน
special guest เราคือพี่เขียวเนาะ
พี่เขียวคาราบาวเทปที่แล้วเทปที่แล้วช่วงอาร์ตนะท้องเนี่ยเราพูดถึงต้นกำเนิด
อ่านะครับผม ครับ ต้นกำเนิด
ต้นกำเนิดของเพลงเพื่อชีวิต
อ่านะ
วันนี้เราจะมาพูดถึงวงดนตรีที่ ร้องได้กันทั้งวง
อืม
เช่น
ถ้าเอาเอาชัดเจนเลยคาราบาวอ่า
อย่างอย่างคาราบาวแบบ อ่าอย่างคาราบาวแบบเนี้ย
คาราบาวนี่คือร้องทั้งวงนะ
ร้องทั้งวงคือในที่สุดพี่เขียวของเราก็มาร้องอ่ะ
ก็ร้องด้วยขนาดว่าแต่ก่อนแกแกก็พูดแล้วบอกว่าไม่ได้อะไรสักพักก็ต้องมาร้อง
ก็ต้องมาร้อง
เออนะ
วงวงดนตรีที่ร้องเกือบทั้งวงอย่างคาราบาวก็ดังเกือบทุกคน
ใช่ครับ
ครับผมวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องวงดนตรีที่ร้องกันได้เกือบทั้งวงในช่วงอาร์ตนะทอครับ
อ่า กลับเข้ามานะครับวันนี้เราจะคุยกันเรื่องเกี่ยวกับวงดนตรีที่ร้องกันในทั้งวง
ครับ แล้ว
เราเรานี้เราเจาะที่ที่ที่วงในเมืองไทยก่อน
เอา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 เป็นยุคๆเลย
เอาเป็นยุคยุคเลย เอายุคแรกเลย
เอาเอาเท่าที่ผมจำได้นอกจากคาราบาวนะเมื่อกี้พูดถึงคาราบาวไปแล้วที่ร้องกันได้เกือบทั้งวงมีวงนี้อีกวงหนึ่งที่ร้องกันได้เกือบทั้งวงคือวงแกรนเอ็ก
อ่า อ่าอ่า ครับ แกรนเอ็กซ์เนี่ยถ้าตอนนั้นเนี่ยคือจริงๆแล้วผมก็ลางๆแล้วนะแกรนเอ็กซ์เนี่ยพี่แจ้ปะ
พี่แจ้ร้องนำ
อ่า
พี่แจ้ร้องนำ มันก็จะมีคนร้องเพลงฮิตๆของแกรนเอ็กในวงได้ เยอะอยู่เหมือนกันอย่างอย่างอย่างพี่พี่นครเวชสุภาพรร้องรักใน
อืม ครับ
C Major อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมี
อ่า
พี่โชคดีพักผู้ร้องป้าแช่ม
ซึ่งดังนะ
เออแล้วก็มีอีกหลายๆคนเลยก็ ร้องเพลงดังๆของตัวเองในที่อยู่ในวงแกนเอ็กกันอ่ะ
เอาจริงๆแล้วก็คือในแกนเอ็กเนี่ยพี่แจ้ก็คือร้องมากที่สุดแหละแต่ว่าท่านอื่นก็ทยอยในการร้องกัน
อ่ะมา อ่ะถ้าจากแกนเอ็กผมนึกถึงวง
อ่ามาครับ
พลอย
อ๋อวิพลอยพี่จิ๊บ
พี่จิ๊บพี่ติ๊กชีโร่ก่อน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 ที่ติ๊กชีโร่จะเดี่ยว
อ่าอ๋อเออใช่ใช่ใช่พี่ เออเออพี่ติ๊กตีกลองนะตอนนั้นอ่า
แล้วก็จะมีอ่าจะมีพี่เหมมือเบสที่ร้องก็แค่ข่าวร้ายอ่า
อ่า อ๋อ อ๋ออุ้ยดังเนาะ
วงนี้ก็เป็นอีกวงหนึ่งที่แจกกันร้องเกือบเกือบเกือบทุกคน
แต่จริงๆวงพลอยเนี่ยผมก็จะติดภาพของพี่จิ๊บนะ
ล่ะล่ะ
รอดอเด็กไทยผมเกียงตึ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 งอะไรประมาณนั้นแต่ก็ร้องกันทั้งวงจริงๆนะ
อ่า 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 มีอีกมีอีกมีอีกวงหนึ่ง
อ่ะ
อันนี้ดังเกือบทุกคนอย่างที่เราเคยเกริ่นไป
ก็คืออินคาเออจริงๆแล้วอินคานี่วงนี้นะยิ่งยิ่งเจาะเข้าไปก็ยิ่งเป็นปรากฏการณ์นะ
อินคา ใช่พี่ดา
เอาเอาเป็นวงที่อะไรนะเป็นวงหนึ่งผมยาว
หนึ่งผมยาว
ร้องเพลงเป็นคันทรีร็อก
เป็นการที่ร็อก
อ่าถัดมาเป็นวงที่มีนักนักดนตรีเนี่ยโดดเด่นเท่ากับนักร้องนำ
แล้วร้องนำ
และที่สำคัญก็เป็นวงที่ร้องกันเกือบทั้งวง
ร้องเกือบทั้งวงเกือบทั้งวงแล้ว
เออ แล้วก็เป็นวงที่ประสบความสำเร็จแต่ออกชุดเดียว
เอาชุดเดียวเป็นวงที่แตกเร็วที่สุดเออ
เร็วที่สุด เออ
เออ
ปรากฏการณ์นะ
วงอินคานี่วนเวียนอยู่ในรายการของเราบ่อยเรามาพูดถึงบ่อยเออ
บ่อยบ่อย บ่อยนะเพราะจริงๆแล้วอย่างอินคาเนี่ยเรามาดูกันนะอย่างพี่ดาเองก็แน่นอนละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นพี่ดา
อ่าครับ
แต่พี่อ้อมก็จะมีขอเริ่มใหม่
ขอเริ่มใหม่
ตึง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 
อ่า อ่า
คอยคิดเรามาก ทำไมพี่อ้อมแกต้องเสียง
ว่าเสียงแกเป็น character อย่างนั้น
<laughs> แล้วพี่อ๋อก็จะมีอะไรเพลงอะไรนะ
ครับ เพลงสนุกสนุกร็อกร็อกอะไรของแกนะ
เออ แต่ก็
พี่เต้ยก็ร้องบ้างพี่บอยก็มีร้องบ้างเออก็มีร้องบ้าง
มีร้องด้วยเหรอ โอ้นะฮะ
นะครับผม
สุดยอดเลยนะก็ก็ถือว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นอีกวงหนึ่งที่ครบเครื่องนะ
ครบเครื่องคือแจกกันร้อง
ครบเครื่อง แล้วก็วนเวียนอยู่ในเนี่ยอยู่ในรายการเรานะอินคาร
มีอีกวงหนึ่งอาจจะไม่ใช่วงแบบเล่นดนตรีชัดเจนแต่เป็นวงอีกวงหนึ่งที่คนจำได้แม่นคือวงเฉลียง
เป็นการรวมตัวของนิสิตจุฬาปะ
นิสิตจุฬาที่ร้องเพลงได้
มีใครบ้างนะผมผมเออผมจำพี่เจี๊ยบอ่าแล้วก็พี่เจี๊ยบ
แล้วดังทุกคนเหมือนกัน พี่เจี๊ยบวัชระ
อ่าพี่
พี่พี่แตงภูสิทธิ์ไร้ทอง
อ่าแล้วก็
พี่สุบุญเลี้ยง
เออดังทุกคน
พี่เกียง เกียรติศักดิ์ จำนามสกุลไม่ได้
โอ้
พี่ พี่ดีนิติพงษ์หอนาค
โอ้โหนี่พูดมานี่ big name ทั้งนั้นเลยนะ
เออแปลกนะ
จริงๆวงเฉลียงนี่เอาเจาะหน่อยแล้วกัน
ฮะ
แนวดนตรีเนี่ยผมพูดตรงๆสมัยก่อนผมฟังเออผมยังพอเข้าใจได้แต่พอมายุคใหม่ผมยังไม่เข้าใจนะฉันชอบกล้วยไข่เพราะมันไม่มีกระดูกอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าแนวดนตรีเขาเป็น black comedy
โอ้ อะไรเป็น black comedy หรอ
อ่าผมว่าเนื้อหาเขาเป็น black comedy คือติด
ตลกร้ายเหรอ
ติดตลกร้ายใช่
แต่มันเป็นเหมือนเพลงแบบนักศึกษาสมัยก่อนที่แบบว่าประมาณว่าฉันเป็นศพสวนกุหลาบไปต่อจุฬาต้องเป็นแบบอะไรประมาณนั้นดูแบบ
อ่าอ่าก็เหมือนเป็นวงปัญญาชนหน่อย
เออวงปัญญาชน
แล้วก็ดังทุกคนแล้วก็ร้องเพลงได้ทุกคน
แล้วดังไหมเฉลียง
ก็ดังก็ดังดังดังพอสมควรเป็นเป็นขวัญใจเป็นวงขวัญใจหนึ่งในทีมงานเรา
ถือว่าดังเนาะจริงๆแล้ว ก็ อันอันนี้อันนี้ผมว่าจริงๆภาพชัดที่สุดนะวงเฉลียงเนี่ยเพราะว่าแก
ใช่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  ใช่
ทั้งวงอะร้องได้หมดจริงๆนะ
ถูกต้อง ก็ ถ้าจะเอารุ่นใหม่เลยอ่าเดี๋ยวจะบอกว่าเราคุยแต่เรื่องรุ่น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 ใหม่เลยมีอีกวงหนึ่ง
อ่ะ เก่า
Season ไฟว์
อ๋ออันนี้วงนี้ก็ชัดเจนแจกเพลงกันร้องเลย
จากเพลงกันร้องแล้วก็เพลงฮิตหลายเพลงนะ
อืมซีซั่นไฟนี่เราพูดถึง
เป็นเป็นแนวแบบว่า soul soul pop soul เท่ๆหล่อๆครับ
คือจริงๆเด็กยุคใหม่นะเดี๋ยวนี้นะถ้าถามผมนะมัน ที่บอกร็อกอาจจะ never die ก็จริงแต่ว่าตอนนี้ผมว่าคนส่วนใหญ่ฟังยุคนี้นะเด็กวัยรุ่นติด
ครับ
soul นะ
อ่าติด soul
เพลงต้องติดหรูหน่อยนึง
เดี๋ยวนี้เขาเรียก neo soul
neo soul ใช่ ป่ะอ่าอย่างตัวผมเองตอนนี้ผมยังเป็นแฟนเกสโนวาเลย
neo soul ใช่ อ่าใช่
เพลงแบบลอยๆเลยไม่รู้เป็นอะไรยุคนี้ชอบลอย
อ่า แล้วชอบลอย
รอบลอย
งั้นงั้นลอยจากชั้นนี้กันเลยไหม
<laughs> นะ เออนะนี่ก็จะเป็นอ่าในส่วนของวงที่วงดนตรีที่สามารถร้องกันทั้งวง
ครับ สามารถ ได้กันเกือบทุกคน
แล้วก็ดังกันเกือบทุกคนเพลงฮิตก็วนเวียนอยู่ในวง
ดังกันเกือบทุกคน ใช่ใช่
ถูกไหมฮะอ่านะครับผมก็วันนี้ก็
ครับผม แต่วันนี้เรายังอยู่กับพี่เขียวคาราบาว
ครับ
ตอนที่สองของพี่เขียวคาราบาวจะเป็นยังไงนั้นติดตามชมในช่วงหน้าครับ
ครับ
มาแรงสุดๆ เข้มข้น แรงไม่หยุด ฉุดไม่อยู่ กับสมุนไพรบำรุงร่างกายท่านชาย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus ผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชายโดยเฉพาะ ด้วยส่วนผสมที่เป็นสมุนไพรที่เข้มข้นกว่า วันนี้เราจึงอยากให้ท่านชายทั่วประเทศได้ลอง ด้วยสโลแกนที่ว่า ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus อยากให้ชายไทยรักครอบครัว คืนพลังความเป็นชายให้ตัวคุณ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus
ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus หนึ่ง กระปุกเล็ก สามสิบ แคปซูล ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท แถมฟรี ดี บี เอ็ม พี ชนิดน้ำ สอง หลอด ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus หนึ่ง กระปุกใหญ่ หกสิบ แคปซูล ราคา สองพันสองร้อย บาท แถมฟรี ดี บี เอ็ม พี ชนิดน้ำ สาม หลอด แบบพกพา หนึ่ง แผง กาแฟท่านชาย ดี บี เอ็ม พี สี่ ซอง พิเศษ หนึ่งร้อย สายแรก เลือกของแถมเพิ่มได้อีก หนึ่ง อย่าง มีสเปรย์น้ำหอม หนึ่ง ขวด หรือกางเกงบ็อกเซอร์ หนึ่ง ตัว หรือเจลนวดท่านชาย หนึ่ง หลอด ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus สอง กระปุกใหญ่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แคปซูล ราคา สามพันแปดร้อย บาท แถมฟรี ดี บี เอ็ม พี ชนิดน้ำ หก หลอด แบบพกพา สอง แผง กาแฟท่านชาย ดี บี เอ็ม พี แปด ซอง พิเศษ หนึ่งร้อย สายแรก เลือกของแถมเพิ่มได้อีก หนึ่ง อย่าง มีสเปรย์น้ำหอม สอง ขวด หรือกางเกงบ็อกเซอร์ สอง ตัว หรือเจลนวดท่านชาย สอง หลอด ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus ชนิดน้ำ สิบสอง หลอด ราคา หนึ่งพัน บาท กาแฟท่านชาย ดี บี เอ็ม พี สาม กล่อง แถมฟรี หนึ่ง กล่อง ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท
กลับมาพบกันในช่วงของ Special Guest นะครับ แล้ววันนี้เราก็ยังอยู่กับตำนานนะครับหนึ่งในตำนานผู้ร่วมก่อตั้งวงที่ดังที่สุดในประเทศไทยกับเรากันนะครับ ก็ยังอยู่กับ
พี่เขียว
พี่เขียวนั่นเองนะครับ สวัสดีครับพี่เขียวครับ
พี่เขียวคาราบาวครับเขาสัปดาห์ที่แล้ว
สวัสดีครับ
ครับ
คุยคุยกันจุดกำเนิดของพี่เขียวในการเริ่มเล่นดนตรี
ครับ
ไปจบตรงตรงที่เจอพี่แอดที่ฟิลิปปินส์
อืม นะครับ
วันนี้เรามาฟังกันต่อว่าหลังจากเจอพี่แอดที่ฟิลิปปินส์แล้วเรื่องราวในการก่อตั้งวงคาราบาวเป็นยังไงต่อครับพี่
ครับผม
ครับ
ก็จากที่ผมพาไปชวนไปที่บ้านก็นั่งเล่นกีตาร์กัน มันมันอาจเป็นออดิชั่นก็ได้นี่
ออดิชั่นออดิชั่นถ้านักดนตรีเขาเรียกออดิชั่นอ่าครับ
ก็ดูเอ๊ะว่าขนาดไหน ฮะ พอได้ยินเขาร้องเพลงเนี่ย
ครับ
จากการที่ผมตั้งใจแล้วว่าจะเลิกเล่นดนตรี
อ๋อ
เพราะว่ามันอยู่เมืองไทยตอนสมัยอยู่เมืองไทยเนี่ยผมสมัยนั้น ถือว่าเราก็สุดๆแล้วเพราะว่าเราได้เล่นกับต่างชาติด้วยก่อนที่จะไปเนี่ยเป็นวงมาเลเซียอะไร
อืม
อ๋อมันคือมีเคยมีอารมณ์นี้เหมือนกันนะพี่เขียวว่าจะเลิกเล่นดนตรี
เนี่ยเราได้เล่นกับเขา ครับ คือ
ในช่วงนั้น
แต่ก่อนนี่คืออนาคตของนักดนตรีไทย
ไม่มี
ไม่มืดมนมากเพราะว่ามันคือเต้นกินรำกินไม่มี
อ๋อ
ครับ
อ๋อ
พออายุมากๆก็ไม่ต้องก็กลายเป็นเหมือนกับหมาตัวหนึ่งไม่มีใครรู้จัก
อืม
ครับ
ไม่มีเงินมีทองเพราะฉะนั้น ผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่
ไม่สนับสนุน
ญาติพี่น้องไม่นิยมให้
ครับ
ก็ ทำไงได้
ครับ
ก็คือเลิก
ครับ
พอถึงฟิลิปปินส์นะผมก็เอ้เลิกแล้ว อยู่กับ นักดนตรีฟิลิปปินส์ผมก็คลุกอยู่กับเขาเล่นกีตาร์โปร่งกีตาร์โปร่ง มันเป็นเรื่องที่ยากนะครับกีตาร์โปร่งยากกว่ากีตาร์ไฟฟ้าเยอะ
ครับ
เราได้ได้ความรู้ตรงนั้นเยอะเลยฟิลิปปินส์
ครับ
วิธีเล่นของเขาเขาเล่นยังไงแล้วเขาเล่นกีตาร์โปร่งกันดังมากเขา
อืม
ฉะฉาน แล้วจากที่ได้ยินแอดร้อง
ครับ
ผมถึงบางอ้อเลย เจอแล้วคู่หู
อื
อืม
ม
เพราะว่าเขาร้องเพลงที่แบบเฮ้ย คือคนไทยไม่เคยได้ยินคนไทยร้องเพลงได้แบบนี้มาก่อน
สำเนียงแบบนี้
อืม อืมเดี๋ยวที่
เจอแล้วอนาคต
คือคือเห็นเห็นเห็นใช่เขาเห็น
ใช่ไหมพี่เออเจอแล้วอนาคต
ผมว่าใช่แล้ว
ครับอืม
ไอ้หมอนี่แหละใช่แล้วนักร้องคนนี้ร้องใช่เลยเขา
ครับ
จอห์นเดนเวอร์ Sunshine on my shoulder แล้วเขามีลูกคงลูกคอ
อืม
อืม
เขาได้อารมณ์เขาเล่น ผมก็เลยชวนแอดเนี่ยเล่น ทำวงกันเล่นสนุกสนุก
ครับ
ก็เป็นวงดนตรีอะคูสติก
เล่นเพลง ก็ โดยมีสมัยนั้นเนี่ยมีไข่คนหนึ่งสานิตลิปศิลา
นะครับ
สามคน
อืม
แอดแอดเขารู้จักไข่ ผมมาที่สที่เป็นคนที่สามแล้วก็เราก็เล่นกันกีตาร์โปร่งไป
ครับ
เล่นครอสบี้เล่นอีเกิลเล่นอเมริกาประสานเสียงกัน
ครับ
จนกระทั่งได้ที่มหาวิทยาลัย มีการประกวดดนตรี
อืม
เราก็เข้าประกวด
ครับ
เอ๊ะ ตอนนั้นที่เข้าประกวดเนี่ยไม่จำไม่ได้ว่าใครบอกว่ายังไม่ได้ใช้ชื่อคาราบาวแต่ผมจำได้ว่าใช้ชื่อคาราบาวแล้ว
ใช้ชื่อคาราบาวเป็นการประกวดเลยแล้วตอนนั้นอารมณ์ไปทำไมเลือกถึงเลือกคำว่าคาราบาวพี่เกียรติ
ถ้าตรงนี้แอดเป็นคนไปเห็นสัญลักษณ์เขาควายติดอยู่ที่กำแพงถ้าถ้าในส่วนของผมนะที่จำได้ว่าแอดเล่าให้ฟังคือ
อ๋อ ครับ
มันเป็นเขาควายสั้นๆ
ครับ
เหมือนปกแรกอะ
เหมือนปกแรก
ครับอืม
ชุดขี้เมาไม่ใช่ลุงขี้เมานะครับที่มันเป็นควายสั้น
ลุงที่มาผมจำได้ผมจำได้
อ่า
ๆสัญลักษณ์นี้เป็นสัญลักษณ์ของผู้ใช้แรงงานของคนฟิลิปปินส์
อืม
อืม
เขาจะพ่นไว้ ธรรมดาคนคนพวกนี้จะมีจะมีความแรงเพราะว่าความ
ความกดดันใน
พื้นฐานการกดดันแล้วก็ความไม่ไม่ยุติธรรมของสังคมอยู่ฟิลิปปินส์ก็เยอะนะครับแบบ
ประเทศ อืม ครับ
ปัญหาแบบเมืองไทยคือชนชั้นล่างนี่โดนกด
อืม
เพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาของ ผู้ใช้แรงงานแล้วคาราบาวเนี่ยเป็นควายพันธุ์พื้นเมือง
อืม
เขาเรียกว่ากาลาเบา
อ๋อ คาราบาว
C A B A B O W
อืม
เบา B O W ไม่ใช่
อืมคาราบาว
B A O
อืม
อืม
คือ
เบาอืม
คือควาย ควายที่ชอบอยู่ในปากน้ำ โคลนตมๆแล้วเป็นเป็นพันธุ์ที่ทนแดดทนฝน
ก็คือใช้แรงงาน อืม
อืม
ตัวเล็กกว่าควายไทย เขาไม่ใหญ่มากสั้นๆก็เป็น
อันนี้อันนี้ลึกลึกกว่าที่รู้มาอีกนะ
ลึก ลึกลึกลึก
ลึกกว่าที่รู้มาอีกเออครับ
คาราบาวจริงๆมันต้องอ่านว่าคาราบาวนะ
นั่น เพราะนั้น
อืม
เออ
ชื่อเพราะนั้นมันคือสัญลักษณ์ของคนต่อสู้ใช้
ต่อสู้
ครับ
แรงงาน
ครับ
นี่คือคาราบาว
ก็ตอนนั้นก็คือเข้าประกวดโดยถ้าถ้าตามตามที่ผู้ร่วมก่อตั้งบอกมาก็คือตอนนั้นใช้ชื่อคาราบาวละในการเข้า
น่าจะใช้คือคาราบาว
ถ้าจำไม่ผิดที่เขียวบอกถ้าจำไม่ผิด
นะถ้าจำไม่ผิดนะ ครับตอนนั้นก็เท่ากับว่าวงก็จะเป็นพวกศิลปิน
แต่เรา
ที่เป็นคู่แข่งเรา
เราเราผิดงาน
เอาเราพี่เนี่ย
เพราะเขาประกวดส่วนมากเขาจะเล่นกีตาร์สายเอ็น
ครับ
อ่าฮะ
คลาสสิกกีตาร์แล้วก็แล้วก็ยืนกันสิบคนร้อง
เออ
โอ้โห
เพลงแล้วร้องเพลงประสานเสียง
ประสานเสียง
โอ
ประสาน้เสียงมี เบริโทนโซโปโนอะไรก็
อ่า
เออ
ร้องกัน
ครบคู่
ของเราไปกัน
สามคน
สามคนอ่ามีเพื่อนอีกคนไปช่วยร้องสี่คนเล่นกีตาร์โปร่งสามตัวแล้วก็เล่นครอสบีแล้วประสานเสียงกัน แต่ว่ามันเป็นสีสันของการประกวดเพราะเป็นต่างชาติ
อ่า ต่างชาติ
ครับ
เราสามารถเข้ารอบสิบสิบวงสุดท้าย
อ๋อ
ครับ
ไม่ธรรมดา
เราก็เล่น
นะ
เอาแต่เราตอนตอนที่เราประกวดนี่
ไม่ธรรมดา
คนดูชอบนะเฮ้แล้วพอเราเลิกพอวงเราจบปั๊บก็ยังตบมือ
อืม
แล้ววงที่มาขึ้นต่อจากเราเนี่ย หนาวเลยเขาว่าไม่มีเสียง
หนาวเลย ดึงดึงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ
ประมาณกี่ปีแล้วตอนนั้น
ครับ ก็เกินเกินสี่สิบปีนะ
สี่สี่สิบกว่าปี สี่สิบกว่าปี
ก็คาราบาวกำลังจะสี่สิบปี
อ่าใช่ใช่เกินแล้วเกินแล้ว
อืมใช่ นะ
ก็คือไม่ผ่านแล้วเพราะว่าไปผิดผิดงาน
อ๋อครับ
อ๋อครับ
แล้วหลังจากนั้นมีการคุยกับพี่แอดไหมครับว่าเฮ้ยกลับเมืองไทยไปทำเพลงเป็นของตัวเองเถอะอะไรอย่างเงี้ย
ช่วงนั้นก่อนที่เราจะประกวดเนี่ยผมผมเจอกับแอดกับไข่
ครับ
กับเพื่อนอีกอีกหลายคนที่ส่วนมากจะเป็นบ้านที่แอดอยู่แล้วก็เพื่อน
ครับ
จับกลุ่มกันอยู่
ครับ
ก็คือสายชอบเล่นกีตาร์เราก็ทำวงเราก็ร้องเพลงกันแล้วแล้วก็ไปเที่ยวเที่ยวทัวร์ตามบ้านเพื่อน
ครับ
ครับ
ไปหาเหล้าฟรีกิน
อืม
อ่าแล้วก็ร้องเพลงให้ฟังอะไรคนก็
เราปี
คนไทยก็ชอบเอ้ยคนไทยเล่นตามคน
ครับ
เราเราไม่ได้ไปเพื่อหาแรงบันดาลใจของที่นั่นเราไปหาพี่
เออปีกิน
มี มีงาน <coughs> มีงานของสมาคม
ครับ ครับ
ของนักเรียนไทยในฟิลิปปินส์อะไรเนี่ยวงเราก็ขึ้นเล่น
เป็น
ครับ
แล้วก็เล่นเพลง บัวตูบัวบานลงเรือน้อยลอยผุดแต่
อ๋อ
ลอยวน
ผมใช้เพลง เอ่อ Black Magic Woman
ครับ
แต่แต่
คือเราขึ้นแบบตัดตัดตัดแล้วพอถึงเข้าท่อนแล้วก็
แต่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 ว่าเป็นบัวตูม
ลงเรือน้อย
ลอย
เออ
ลอยวน
ลอย
คล้ายๆกันเนาะ
อ่า
เออ เขาเรียกว่าได้รับแรงบันดาลใจมา
เออใจเออครับ
เราใช้ Black Magic เพราะว่าตอนไปซ้อมเนี่ย ไอ้เราก็ ที่นั่นเครื่อง ดนตรีมันก็ไม่ได้ดีอะไรมาก
ครับ
ที่ที่ไปซ้อมเนี่ย ผมไม่มีเอฟเฟกต์ใช้ก็เล่นเวลาเราโซโล่ตัดตัดตัดมันก็ไม่มีเสียงแตก
อ่า
จนกระทั่งนักดนตรีเขาต้องวิ่งมาบิดให้อ่ะ
ให้มันโอเวอร์ไดออกมาได
ให้มันได้หน่อย
้
อ๋อ
เปิดให้ผมก็
ถึงจะสโลว์
มันก็
เขาเรียก
เหมือน
มันก็ตื่นเต้นใหญ่เฮ้ยแม่ง
ว่าแดกแดก
ครับ
แดกแตกหน้าตู้เขาเรียก
นักเรียนไทยแม่ง
อืม
ให้นักเรียนไทยมาเล่นเพลงพวกนี้ได้
อ่า
แล้วมันก็ชอบใจที่เราแปลงเอาเพลงไทยผสมเข้าไป
อืม
เขาช่วยผมขนาดถึงงานจริงๆที่โรงแรมเนี่ย
ครับ
พอขึ้นมาผมก็ตัดตัดตัดเขาวิ่งมาบิดปึ้งปึ้งได้วะเออ
เหมือนเลยเหมือนเลยสำเนียงเหมือนเลย
ดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยตอนนั้นก็คืออารมณ์ก็คือตั้งคาราบาว
จริงๆเหมือนหาประสบการณ์เนาะ
เป็นการเหมือนจริงๆถ้าถามดูอารมณ์ตอนนั้นเนี่ยมีความรู้สึกอยากจะเป็นมืออาชีพจริงๆนะจะหากินด้านนี้จริงๆไหมจาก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 ความคิดของพี่เขียวนะตอนนั้นนะ
ช่วงนั้นมันยังไม่มีอยู่แล้วเพราะว่า เมืองไทยยังไม่พัฒนา
อืม
ยังหาหาทางออกไม่ได้ อย่างวงอย่างคาราวานเนี่ยตอนนั้นเกิดแล้วเ
ค
อ่า
ขาก็เป็นเหมือนเป็นไอดอลของพวกเรา
รับ
ครับ
เป็น
ครับ
ตัวอย่าง ก็ยัง
รุ่มๆดอนๆ
กระท่อนกระแท่น
เออ
แต่มีการพูดถึงคือ ตกลงกันว่ากลับไปเมืองไทยเนี่ยเราจะไปทำเพลงไทยกัน
อืมมีพูดละมี
โดยมีโดยมีคาราวานเป็นแม่แบบ
ครับ
อ่าฮะ
แต่คาราวาน เป็นเพลงที่เล่นด้วย อะคูสติกกีตาร์พิณ
อ่า
ครับ
เป็นทั้งหมด unplug ทั้งหมด
เป็นโฟก
แต่เราจะไม่เป็นแบบนั้น เราจะใช้เครื่องดนตรีตะวันตกเข้ามาเสริม
อ
แล้วก็มัน
ืม
เป็นวง
จะไม่เป็นโฟล์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะมีเป็นเป็นร็อกบ้างเป็นป๊อปบ้างเป็นอะไร
เป็นวงคอมโบ อ่าครับครับ
นั่นคือสิ่งที่คิดกับแอดตอนนั้นเลย
ประมาณปีพศอะไรพี่เขียวพอจำได้ไหมครับตอนตอนเริ่มคิดเรื่องเนี้ย
เราคาราบาวเริ่มสองสี่แถวนั้นน่าผมกลับเมืองไทยสองหนึ่งน่าแถวปี แถวแถวสองศูนย์มากกว่า
สองศูนย์ก่อนกลับนิดหน่อย
สองศูนย์ สองศูนย์ผมเพิ่งเกิดเลยนะ
อ้าวเพิ่งเกิดเลยเนาะ
ผมผมหนึ่งเก้าไงสองศูนย์โอ้โห
นั่นแหละ
สุดยอด
แล้ว แล้วตอนกลับมานี่ ได้สานความคิดต่อไหมครับว่าเริ่มทำเพลงกันเลย
แอด แอดกลับมาก่อนผม
ครับ
อืม
ตอนนั้นเรายังไม่ได้คิดที่จะทำเพลงไทยสักเท่าไหร่แต่แอดกลับมาก่อนผมปีหนึ่ง
ครับ
การที่แอดกลับมาเนี่ยเขาก็เขาคงมุ่งมั่นที่จะทำเพลง เขาก็ ไปเรื่อยอย่างเงี้ย
เกิด
จนเขาได้เป็นไปเป็น เขียนเพลงให้แฮมเมอร์
อ๋อแฮมเมอร์
อืมอันอันนี้ผมพอ
ในชุด
อ๋อ
รู้อ่า
ในชุดหมามุ้ยนะ
ครับ
ครับ
แล้วเอาเพลง ต่อมาเป็นเพลงปากใต้บ้านเรา
อ่าใช่
ของ
อ่าเอาภาค
ใช่
แฮมเมอร์เนี่ย
ใต้บ้านเราใช่
ปากใต้บ้านเรานี่จะมีเพลงถึกควายทุยเวอร์ชันแรกเนี่ย
ภาคหนึ่ง
เป็นของให้แฮมเมอร์ทำก่อน
อืม
อ่า
ครับ
แต่แต่ดูอารมณ์แล้วจริงๆนะเหมือนเหมือนถ้าถ้าเอาเรื่องดนตรีเนี่ยดูพี่แอดแกจะค่อนข้าง aggressive นะแต่ดูพี่เขียวจะสบายสบายคือ
บุคลิกผมเป็นงั้น
ก็ได้เออแบบอะไรก็ได้เออไงก็ได้อะไรเงี้ยคุณกลับไปก่อนก็ได้เดี๋ยวผมตามไปอะไรเงี้ยจนแล้วแล้วแล้วเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องมาทำจริงๆจังๆในเมืองไทยชุดหนึ่งอะ
ยังไงก็ได้ ชุดหนึ่งอ่ะ ชุดหนึ่งคาราบาว
ตอนนั้นนะพี่เขียวทำยังไงถึงกลับมาเพราะดูแล้วอารมณ์มันไม่ค่อยอยากกลับนะ อยากอยู่ฟิลิปปินส์
หรือเปล่าหรือเปล่า
อ๋อ
หรือเปล่า
ไอ้ที่ยังไม่อยากกลับนั่นคือ ฟิลิปปินส์มันน่าเที่ยวอ่ะ
เปล่าดูแล้วไม่ค่อยอยากจะกลับเท่าไหร่
เรา เราเราไปอยู่ที่นั่นเนี่ยความที่เรียนเนี่ยเวลาเรียนเรียนหนังสือเนี่ยมัน
เออ
การจัดตารางสอนที่นั่นมันต้องจัดเองไง
ครับ
เออ
แม่งเรียนเช้าว่างไปเหลือไปเรียนบ่ายเรียนเย็นอะไรเงี้ยเรา
อ๋อ
เออ
ก็พยายามจัดให้มันลงวันเดียว
ครับ
จัดให้มัน
เพื่อจะได้มีเวลาว่างวันอื่น
ที่เหลือเราก็ว่างเราก็จะได้แลดไป
อ๋อ
เต็มที่
ครับ
ไปไปแหล่งที่มันเสื่อมโทรมไปแล้วไปดูเมืองเขา
แหล่ง ครับแหล่งที่มันเสื่อมโทรม
และ และและสิ่งที่จะทำแบบ <laughs> แหล่งที่มีสิ่งสิ่งที่จะทำแบบนี้ได้
ครับ
เราต้องมีไกด์มีคนรู้จักแล้วเราต้อง รู้จักพื้นเมืองให้เยอะลึกซึ้ง
อืมแล้วตอนนั้นกำลังพูดถึงเรามีไกด์ต่างเพศในการนำเรา
ประมาณตรงนั้นแหละครับพยายามผมพยายามเรียกนะ
ครับผมโอเคครับ ครับ เดี๋ยวจะติดเลท เราเราเดินกลับเข้ารายการก่อน
แล้วพี่แอดเรียกกลับมา
ยังไง
พี่แอดกลับมาก่อนใช่ไหมครับพี่
เออครับผม
เมื่อตอนกลับนี่คุยกันแล้วก็ว่าเราเออคาราวานนะเดี๋ยวเราไปทำเพลงไทยอะไรกัน
ครับ
ครับอ่า
ที่เมืองไทย แอดกลับไปก่อนเพราะว่าเขามีความจำเป็นต้องกลับก่อนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยอาจจะทางบ้านเรียกให้กลับ
ครับ โอเค ตอนนี้ก็เลยเอาพี่เขียวมาด้วยละ
คือ คือแอดกลับมาเมืองไทยก็เขาก็ตะเวนไป
ครับ
ไปทำเพลงอะไรจนกระทั่งเรารู้เรื่อง ผมก็กลับมาพอกลับมาผมก็ดิ่งไปหาเขาเลยที่ร้าน
อ่
นานไหมครับ
ที่
า
กว่าจะกลับมาหาพี่แอดอีกรอบ
ไป
กลับมานี่ไม่ ไม่นานหรอกกลับมาได้ประมาณอาทิตย์เดียวยังผมเคลียร์ทุกอย่างเรียบร้อยผมก็ดิ่งไปเลยแอดเล่น
อ๋ออาทิตย์เดียว
อ่า
ประจำอยู่ที่เรดแลม
เลดแลม
อ่า
เป็นเป็น
เป็นบาร์
เป็นสมัยถ้าเทียบสมัยนี้ก็คือร้านเหล้า
เป็นผับ
เล็ก
เป็นผับ
ผับ
ใช่
ๆไม่ถึงกับเป็นผับเป็นร้าน
เล็ก
ก็เป็นร้านเหล้าร้านเหล้าหน้ามหาลัยลงประมาณนี้ป่ะมีมีเหรอ
เหล้า นะครับอยู่ที่ศูนย์การค้าออสการ์
ๆเพชรบุรี
เพชรบุรี
อ่า
เพชรบุรีตัดใหม่
แต่แต่สมัยก่อนเนี่ยร้านอย่างนี้จะอยู่ในห้างเยอะนะ
เดี๋ยวนี้กลายเป็นอะไรไม่รู้ มันเป็น
แยกมักกะสัน
เออใช่
มันเป็นใต้ดินออสการ์กำลังจะเจ๊งเลยมั้งตอนนั้น
อ่า
มันเป็นห้องใต้ดินลงไง
ครับ
หน้าหน้าร้านจะมีไฟเสียงแดง
ครับ
อืม
เรียกว่าเรดแลมแอดเล่น กับอีท คู่แฝด
พี่อีทกับพี่แอด พี่พี่อีทโอภากุลนะ
อ๋อพี่อีท พี่พี่อีทพี่ชายพี่แอด
เออคนคนคนคงมึนนะโอ้หน้าเหมือนกันเลย
เล่น เล่นแบนโจ
เหมือนได้เลย
อยู่บนเวที <laughs> ครับ
ตอนตอนนั้นตอนหนุ่มๆก็ยังเหมือนกันอยู่พอโตแล้วก็ค่อนข้างไม่ค่อยเหมือนละ
ครับ
ฮะ
ก็พุ่งไปที่นั่นเลย
อ่ะ
อืม
ก็เฮ้ยกลับมาแล้วมาเอาไงต่อแต่ตอนนั้นเขาก็ทำงานเคหะแห่งชาติ
ครับ อืมใช่ใช่
ผมก็ทำงานบริษัทฟิลิปปินส์
ครับ
ครับ
ก็เวลาบ้างก็เยอะก็เลยก็ เราก็ สานต่อเรื่องวงเพราะว่าผมกลับพอกลับมาเนี่ยก็กลับมามาซ้อมต่อเลยล่ะ
ครับ
เราก็ไปเล่น โรงโรงแรมวินเซอร์หรืออะไรสักอย่างแถวสุขุมวิท
ฮะ
แต่ตอนนั้นก็คือเล่นเพลงต่างชาติทั้งหมด
ครับ
แล้วที่จะก่อให้เกิดอัลบั้มชุดแรกของคาราบาว
ลุงขี้เมา
ลุงขี้เมา
ขี้เมานะความจริงอะชื่อ
เอาชื่อขี้
อัลบั้มขี้เมาเฉย
อัลบั้มขี้เมาอ๋อ
ขี้เมา
ๆแต่มีเพลงลุงขี้เมา
อ๋ออัลบั้มขี้เมาแต่มีเพลงลุงขี้เมา
เนี่ยต้อง ประวัติศาสตร์ต้องต้องแก้ตรงนี้ด้วยนะครับอัลบั้มชุดแรก
อ่า
ชุดที่หนึ่งขี้เมา
ขี้เมา
อัลบั้มขี้เมาแต่มีเพลงลุง
คนจะติดว่า ลุงขี้เมา
ลุงขี้เมา
ขี้เมาอ๋อนะครับ
ตอนนั้นตอนนั้นพี่เขียวเข้าไปเป็นตำแหน่งอะไรนะในในชุดหนึ่งเพราะว่าคุมเครือมากตำแหน่งพี่เขียว
ใช่
ตอนตอนที่เราซ้อมกันกับแอนเนี่ยสามคนมีผมไข่แล้วก็ผมเนี่ยมันก็คือกีตาร์โปร่งสามคน
ครับ ครับ ครับ
อืม
ก็เล่นกันสามตัวมันก็คือเล่นกีตาร์
ครับ
เพราะฉะนั้นพอพอจะอัดเพลงคาราบาวเนี่ยก็ก็ มันเป็นความประหลาดตรงอย่างหนึ่งว่าเราก็ซ้อมของเราไปเรื่อย แอดก็ชวนนะใช่แล้วเอ้ยเขียวเรามาทำเพลงเพลงไทยกันเนี่ยเอาเราเริ่มแล้วรู้สึกแอดก็จะได้เพลงมาแล้ว
ครับ
ก็มานั่งต่อคอร์ดต่ออะไรกัน อันนี้มันค่อนข้างเลือนๆแต่ว่าอยู่เฉยมีวันหนึ่งก็โทรศัพท์มาเขียวอัดเสียง
ครับ
อืม
ได้อัดเสียง
อัดเสียง เรายังไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรกันมากมายเพียงก็คร่าวๆกันนั้นนะ
แค่พอรู้คอร์ดรู้อะไร
รู้คอร์ดรู้อะไรอัดเสียง ก็ปะ นัดกันแอดมารับผมไปห้องห้องอัดรามอินทรา
ครับ
กิโลแปด ห้อง
ครูบอลครูบอลตอนนี้เขาเรียกครูบอลตอนนี้
คูบอลอ๋อคูบอล
ผมจำได้มันเข้าไปเนี่ยเห็นห้องอัดมันอยู่ชั้นสอง
ครับ
แล้วหลังจากนั้นมันก็เลื่อนๆชอบคนแต่ว่าสิ่งที่ผม จำได้มากที่สุดก็คือผมเล่นเบส
เออ
เล่นเบส
เนี่ย
เล่นเบสเพราะว่าตอนนั้นมีผม แอดสองคน
ครับ
ครับ
อัดเสียงก็นักดนตรีที่อัดเราก็จะเราก็ได้เพื่อนๆกันมีไม่ได้เป็นนักดนตรีอาชีพ
ครับ
นั่นก็คือที่มา
ก็ก็คือเป็นกำเนิดของคาราบาวตอนนั้นยังไม่มีพี่เล็ก
ใจกำเนิด คาราบาว ครับ
ยังไม่มีสมาชิกคนอื่น
ผมเล่นกีตาร์โปร่งด้วยเล่นเบส
เออ
ครับ
ครับ
อืมหลากหลายมากนะฮะ
ก็ทำทำเท่าที่ทำได้
ดังนั้นจริงๆเราต้องบอกว่าเอ่อหลังจากนั้นก็คือประวัติศาสตร์กำเนิดละ
หลังหลังจากนั้นก็คือประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์ละ
ที่จำได้ชัดก็คือเพลงมนต์เพลงเนี่ยแหละที่ที่เล่นเบสเพราะผมต้องเล่น
ดึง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 
ดึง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 อ่า
คิดกับตรงนั้นอ่ะ
อ๋อหมายถึงหมายถึงท่อนนั้นท่อนไอเบสนั้นพี่เขียวคิดนะครับ
พี่เขียวคิด
ก็
หรือเปล่าครับ
ก็คือคนเล่นเบสมันคิดตรงนั้นหรอมั้ง
ดึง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 อ๋อนี่เพิ่งรู้เหมือนกันนะ
อ๋อดึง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 โอ้ โหเพิ่งรู้เหมือนกันนะเนี่ย
เออนี่เพิ่งรู้เนี่ย
แต่แต่จริงๆเพลงนี้มันเด่นตรงเบสทีนะดึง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 
เออใช่ อ่า
อ๋อนะครับ
หลังจากนั้นก็เกิดประวัติศาสตร์
ประวัติศาสตร์ละอ่ะ
สำหรับพี่เขียวยังอยู่กับเราเพราะเรื่องราวของพี่เขียวยังไม่จบเรื่องนี้เรารู้เรื่องของคาราบาวก่อนนะแต่ตั้งแต่เทปหน้าเป็นต้นไปเนี่ยเราจะมาโฟกัสถึงความเป็นเขียวคาราบาวในความเป็นศิลปินเดี่ยว
คาราบาวนะ
เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคนรู้เรื่องหลังจากนั้นคนรู้เรื่องคาราบาวกันหมดแล้ว
ใช่ คาราบาวแล้วล่ะนะฮะ
นะครับผมสำหรับเดี๋ยวเจอกับพี่เขียวในเทปหน้ากันต่อนะครับผม
ครับผม
วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำตัวผลิตภัณฑ์ของ
ค่ะ
ชาของชินเย่ที่เรานำเข้ามานะคะสี่ตัวด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
เป็นตัวผลิตภัณฑ์ชานะคะของชินเย่แต่ตัวนี้จะมีความพิเศษละเอียดยังไงลี่ต้องขออนุญาตคุณแม่แนะนำให้เพื่อนๆฟังด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอเคตามมาเลยค่ะตัวนี้ก็คือชากุหลาบเป็ดอย่างนะคะ เอ่อด้านในจะมีเกาฮี้ พุทรา เล็กกุหลาบแก๊กฮวย ลำไยกับ เลมอนค่ะ
คุณแม่ช่วยฝากประโยชน์ให้เพื่อนๆทราบหน่อย
อ๋อค่ะประโยชน์ก็คือจะช่วยผิวพรรณดีแล้วก็นอนหลับสบาย
เรื่องของ อ๋อ ค่ะทำให้เกิดความผ่อนคลายด้วยใช่ไหมคุณแม่
แล้ว ใช่ค่ะ
อืม แล้วมีอีกที่อยากแนะนำตัวชากุหลาบนิดหน่อยค่ะ
อ๋อค่ะเชากุหลาบตัวนี้ก็คือชาที่โดดเด่นที่สุดของที่ร้านเชนเย่นะคะชากุหลาบตัวนี้ถ้าเราดื่มประจำผิวพรรณเราจะสวยจากภายในถึงภายนอก
ภายใน มีชีวิตชีวาเหมือนตอนที่คุณแม่ทานแล้วไปไปฝึกไปออกกำลังกายมันจะมีช่วงนักกีฬาฝึกหนักๆหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่
นี่ก็ มันจะมีเหมือนจังหวะที่มาไม่ตรงนะคะพอทานตัวนี้แล้วเขาช่วยกระตุ้นทำให้รอบเดือนมาตรงตัวนี้ยังไงอยากฝากเพื่อนๆไว้นะคะแล้วมีอีกตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
เหมาะกันเป็นของฝากมากเลยเขาเรียกว่าชาสด คะ
ชาสดฝูเอ๋อไม่มีคาเฟอีน
อืมค่ะ
ทานได้ตั้งแต่เด็กจนอาวุโสนะคะ
อืม
นอนหลับสบายค่ะ
อ๋อ
แล้วช่วยลดไขมัน
ฟูเออร์เขาจะดังในเรื่องของการพวกลดไขมัน
ใช่ค่ะ
ค่ะเพราะเขาจะมีหลายตัวหลาย
ใช่
เลเวลของเขามาก
ใช่ใช่
แต่ตัวเนี้ยจับต้องได้
ใช่
อ่าแล้วก็แถมยังทานได้ทุกเพศทุกวัย
ใช่ใช่ทุกเวลาด้วยค่ะ
ค่ะผลิตภัณฑ์ชาเขียวของ
อูเอ๋อเหมือนกันเป็นชาเขียวสดด้วยธรรมชาตินะคะอยู่ที่ราวๆสิบห้าปีค่ะ
เป็นชาเขียวสด
ค่ะตอน
จากธรรมชาติ
ใช่
อืม
ตอนนี้ เน้นเลยนะคะลดไขมันได้แน่ๆค่ะ
ค่ะตัวนี้
แต่
confirm
มีคาเฟอีนค่ะ
บางตัวสามตัวที่ผ่านมาของเราอ่ะจะไม่มีคาเฟอีนทานได้ผู้หญิงเด็กหรือผู้สูงอายุทานได้เลยเสริมเสริมสร้างความผ่อนคลายแต่ตัวเนี้ยจะเพิ่ม
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
energy เพิ่มพลังเพราะเขาจะผสมคาเฟอีนนิดหน่อยค่ะ
ใช่ ใช่
ยังไงวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ